นี่คือก้าวใหม่ของประเทศไทย โลกเสมือนจริง เมต้านารวย ในยุคที่โลกหมุนเร็วกว่าเดิมทุกวินาที เทคโนโลยีกลายเป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจใหม่ เศรษฐกิจของคนไทยในยุคดิจิทัล เมต้านารวย เปลี่ยนทุกโพสต์ให้มีค่า
เมืองนี้ไม่ได้สร้างด้วยเหล็ก แต่สร้างด้วยความเชื่อ
อนาคตไทย เราสร้างได้ด้วยมือของเรา เมต้านารวยคือพลังแห่งวันพรุ่งนี้
นี่ไม่ใช่แค่เมต้านารวย แต่มันคือพลังของคนไทยทุกคนที่ลุกขึ้นเปลี่ยนโลก
นี่คืออนาคตไทย เมต้านารวย เมืองที่เชื่อมธรรมชาติกับเทคโนโลยี
เมื่อเรารวมพลัง เมืองไทยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป